สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับท่านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่นะครับท่านดูสิครับสวยงามขนาดไหนครับท่านเราไม่รู้ครับว่าปีพ.ศ.นี้ จะเป็นยังไงบ้างครับนั่น ลักษณะของเหรียญนะครับแล้วก็จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านและที่สำคัญคือเหรียญที่ผ่านการใช้แบบนี้นะครับเนี่ย จะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับนี่ครับคือเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกของพระบาทสมเด็จของเรานี่แหละครับท่าน มาดูเบื้องหน้านะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคือโพนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็คือสีทองนั่นแหละครับท่านสวยงามประการนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเนี่ยไม่ใช่พระเศียรกลับครับถ้าพระเศียรกลับเราก็รวยเละเลยครับเนี่ยนี่เป็นพระเศียรตรงครับราคาก็ปกติธรรมดาอยู่นะครับเนี่ย พูดง่ายๆก็คือ มันหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยว่าเป็นไงบ้างครับนี่ครับนี่บรมรูปพระองค์ท่านดีกว่านะครับเนี่ยครับสวยงามเหมือนกันนะครับก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านนี่ครับแบบนี้ครับ มาดูด้านหลังครับนี่ครับนี่ ไม่มีตำหนินะครับอันนี้ของเหรียญของประเทศไหนนะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยผลิตนะครับเนี่ยนี่คืออิตาลีครับบล็อกของอิตาลีนะครับท่านนี่ครับบล็อกนี้นะครับท่าน ด้านหลังก็ฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปี กาญจนาภิเษก9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ครับท่านนี่แหละครับท่านแล้วก็ประเทศไทยครับส่วนด้านล่างสุดคือ10 บาทนะครับท่าน นี่ครับ มีกาญจนาภิเษกมีนี้นะครับ ถ้ามีตรงกลางนี่ครับมันไม่มีรอยจุดอะไรนี่ครับดูใกล้ครับมันมีไหมมีครับนี่ครับ มีอยู่จุดหนึ่งครับนี่ที่ปลายปากกาผมเนี่ย ถ้าไม่มีนะครับ จะเป็นราคาที่สูงมากเลยครับแบบนี้ครับแต่แบบนี้มันมีนะครับเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตอยู่เหรียญนี้เนี่ยมันมีอยู่อะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ ไม่ค่อยมีนะครับท่าน สำหรับปี เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญของที่ผลิตจากอิตาลีนี่จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่หรือครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับโอ้โห120 ล้านเลยครับท่าน ของอิตาลีนะครับ120 ล้านเหรียญนั้นในระดับ UMC เขาให้อยู่แค่50 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน50 บาทเท่านั้นครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่20 บาทเท่านั้นเองนะครับ